กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ iOS 13.7 สำหรับผู้ใช้ทั่วไปมาแล้ว เพิ่มฟีเจอร์ COVID-19 Exposure Notification แจ้งเตือนการสัมผัสเชื้อโดยไม่ต้องโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ล่าสุด Apple ได้ปล่อยอัปเดต iOS 13.7 และ iPadOS 13.7 ให้กับผู้ใช้งานทั่วไปอย่างเป็นทางการแล้ว รองรับ COVID-19 Exposure Notification ซึ่งเป็นฟีเจอร์แจ้งเตือนผู้ใช้ที่ติดต่อกับผู้ใช้บางรายที่เคยมีประวัติการติดเชื้อ COVID-19 โดยไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากหน่วยงานด้านสุขภาพมาใช้งานนะครับ โดยฟีเจอร์ COVID-19 Exposure Notification เคยปล่อยเป็น API สำหรับนักพัฒนาบนเวอร์ชัน iOS 13.5 Beta ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่เกิดจากความร่วมมือระหว่าง Apple กับ Google ในการพัฒนาเทคโนโลยีการติดตามผู้ติดเชื้อโควิด -19 โดยมีการแจ้งเตือนผู้ที่เคยอยู่ใกล้ชิด หรือสัมผัสผู้ที่ติดเชื้อ ให้สามารถดูแลตัวเองและรับคำแนะนำจากหน่วยงานสาธารณสุขได้ ส่วน iPadOS 13.7 จะเป็นการแก้ไขบั๊กและปัญหาต่างๆ ที่เกิดจากเวอร์ชันก่อนหน้า อุปกรณ์ที่รองรับ iOS 13.7 และ iPadOS 13.7 ได้แก่ iPhone 11 Pro iPhone 11 iPhone 11 Pro Max iPhone XS iPhone XS Max iPhone XR iPhone X iPhone 8 iPhone 8 Plus iPhone 7 iPhone 7 Plus iPhone 6s iPhone 6s Plus iPhone SE iPhone iPad รุ่นที่ 7 iPad รุ่นที่ 6 iPad รุ่นที่ 5 iPad Air 3 iPad Air 2 iPad mini 5 iPad mini 4 iPad Pro 12.9 นิ้วรุ่น 3 iPad Pro 12.9 นิ้วรุ่น 2 iPad Pro 12.9 นิ้วรุ่น 1 iPad Pro 11 นิ้ว iPad Pro 10.5 นิ้ว iPad Pro 9.7 นิ้ว และ iPod Touch รุ่น 7 โดยผู้ใช้ iPhone และ iPad ที่มีรายชื่อข้างบนสามารถอัปเดตเป็น iOS 13.7 และ iPadOS 13.7 ได้ผ่านทาง OTA ได้เลยนะครับ หรือจะเข้าไปโดยการที่การ Setting หรือตั้งค่า เข้า General หรือทั่วไป จากนั้น Software Update นะครับ หรือจะเข้าผ่าน iTunes ก็ได้นะครับ ตามสะดวกสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวไอทีห้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมด้วยผมสวัสดีครับ